สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบำรุงต้นถั่วของเรานะคะ ด้วยฮอร์โมนหน่อกล้วยค่ะ แล้วจะมาทำให้ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ออกฝักที่ขาวแล้วก็หวานกรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ บัวรดน้ำนะคะ ใส่น้ำให้เต็มเลยนะคะ ถ้าใครมีน้ำซาวข้าวใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ฮอร์โมนหน่อกล้วยค่ะ นมข้นหวานนะคะ ฮอร์โมนหน่อกล้วยเราจะใช้สองฝานะคะ ต่อน้ำหนึ่งบัว ฮอร์โมนหน่อกล้วยเราจะลดวันเว้นวันนะคะ ใส่ไปเลยค่ะสองฝานะคะ ฮอร์โมนหน่อกล้วยจะช่วยในเรื่องของเร่งดอกเร่งผลนะคะ ทำให้พืชผักงามค่ะ นมข้นหวานเราก็จะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ นมข้นหวานเราจะลดทุกวันนะคะ ทำให้ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ฝักขาวนะคะ แล้วก็หวานกรอบค่ะ ใช้นมข้นหวานสองช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลดถั่วฝักยาวของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปลดกันเลยนะคะ ถั่วฝักยาวของเราที่ตัดยอดไว้แล้วก็ตัดใบไว้นะคะ เราก็จะมาลดนะคะ ตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มออกดอกนิดหน่อยแล้วค่ะ อันนี้เราลดมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ นี่ก็เริ่มออกฝักแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยฝักออกแล้วนะคะ ใบก็จะเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ ใบก็แตกยอดก็แตกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลดไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใบเขียวงามมากเลยนะคะ ต้นนี้จะออกดอกทีหลังค่ะ แต่งามมาก ต้นนี้ออกฝักเยอะแล้วนะคะ เนี่ยฝักขาวแล้วค่ะ แต่ฝักยังไม่โตนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วจะฝักขาวนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถปลูกผักไว้ทานเองก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำตามก็ทำได้เลยนะคะ ได้ผลยังไงแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ เรามาปลูกผักไว้กินเองกันดีกว่านะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกผักอะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆอยากจะปลูกนะคะ ปลูกถั่วฝักยาวแบบเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ มาดูว่าถั่วฝักยาวของเราจะออกฝักเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเก็บกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ